สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง Super Review Channel อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวหนังเรื่อง Velvet Buzzsaw ภาพสีเลือด ที่ฉายในปี สองพันสิบเก้า ในชื่อภาษาไทย ภาพสีเลือดนะครับ แม้จะเรียกว่าเป็นภาพยนตร์แนวตื่นเต้นสยองขวัญได้ไม่เต็มปากมากนัก แต่อย่างน้อยนะฮะ ก็ยังนับว่าเป็นภาพยนตร์ผีที่มีการผสมผสานแนวทางของศิลปะที่น่าสนใจพอสมควรเลยครับ ที่ผมสนใจดูก็เพราะว่าหนังกำกับและเขียนโดยแดนกิลรอยนะครับผู้ที่เคยฝากผลงานไว้กับ Nightcrawler นะครับที่ฉายในปี สองพันสิบสี่ เรื่องราวของนักข่าวที่ทำข่าวให้มีความสยองขวัญให้คนมาติดตามนั่นแหละครับ อีกทั้งยังมีดารามากฝีมือที่เข้ามาแสดงในหนังเรื่องนี้นะครับ อย่างเช่นเจค เจเลนฮาลนะครับ ก็ที่เล่นเป็น Nightcrawler นั่นแหละครับ สมทบด้วยเรเน่ รุสโซ จอห์น มังโควิช จากพล็อตเรื่องที่น่าสนใจรวมถึงนักแสดงมากฝีมือผมจึงคิดว่าหนังผีผสมผสานงานศิลปะเรื่องนี้น่าจะมีอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ Velvet Buzzsaw ภาพสีเลือด เป็นหนังที่ว่าด้วยเรื่องราวแวดวงงานศิลปะครับ การขายงานศิลปะกล่าวถึงบริษัทแนวหน้าขายงานศิลปะแห่งหนึ่งนะฮะ พนักงานของบริษัทคนหนึ่งที่ชื่อว่าโจเซฟิน ที่กำลังเข้าสู่จุดตกต่ำที่สุดของชีวิตครับ ทั้งเลิกกับแฟนหนุ่ม และผลงานการทำงานของเธอไม่เป็นที่เข้าตาของเจ้านายสาวเลยนะครับ เธอจึงถูกลดขั้นให้ไปทำงานนั่งโต๊ะนะฮะ แทนที่จะได้ไปติดต่อกับลูกค้าโดยตรงครับ วันหนึ่งโจเซฟินเดินกลับเข้าหอพัก ก็ได้พบกับชายแก่คนหนึ่งนะฮะ เสียชีวิตอยู่ตรงทางเดินเลยครับ เธอจึงแจ้งกับเจ้าของหอพัก และตกเย็นของอีกวันหนึ่งนะฮะ เจ้าของหอพักก็มาบอกกับเธอว่าทุกอย่างที่อยู่ในห้องของชายแก่คนนั้น จะถูกนำไปทิ้งให้หมดเลยครับ เธอจึงแอบเข้าไปในห้องของชายแก่แล้วก็พบว่าภายในห้องมีงานศิลปะที่เป็นภาพงานเขียนนะครับ ที่มีความน่าสนใจและมีความสวยงามมากอยู่หลายร้อยชิ้นเลยนะครับ และด้วยสายตาเหี่ยวที่เธอทำงานอยู่ในแวดวงงานศิลปะเธอจึงแอบขนภาพเขียนเหล่านั้นกลับเข้าห้องของเธอหมดเลยครับ โจเซฟินก็ได้นำภาพเขียนนะครับไปให้กับเพื่อนชายของเธอที่เป็นนักวิจารณ์งานศิลปะที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่ามอฟ มอฟก็สนใจมากนะครับ แล้วเธอก็ได้นำไปให้เจ้านายของเธอดูด้วยเช่นกันครับ เจ้านายก็ตกลงกับเธอว่าจะขายงานศิลปะของชายผู้ล่วงลับนี้ โดยมีการแบ่งส่วนแบ่งให้กับเธอนะครับ และก็คืนสถานะของการเป็นนายหน้างานศิลปะให้กับเธอด้วยครับ อย่างไรก็ตามโจเซฟิน่าก็รู้ระแคะระคายมาก่อนแล้วว่าภาพเขียนทั้งหลายที่อยู่ในห้องของเธอนั้นมีบางอย่างไม่ปกตินะครับเพราะก่อนที่เธอจะไปเอาภาพทั้งหมดกลับมาที่ห้องเธอเธอดันไปได้เห็นจดหมายฉบับหนึ่งนะครับที่เจ้าของภาพเขาเขียนเอาไว้ว่าต้องเผาทำลายภาพทั้งหมดนี้ให้หมดไปครับ ซึ่งเธอเองก็ไม่เข้าใจเนื้อความในจดหมายฉบับนี้นะครับและก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องเผาทำลายภาพเขียนที่มีความสวยงามมากขนาดนี้ด้วยครับ ภาพเขียนได้รับความสนใจในแวดวงงานศิลปะเป็นอย่างมากเลยนะครับปั่นราคาขึ้นไปสูงริ้วในขณะเดียวกันเมื่อมีการดำเนินการขายภาพรวมถึงนำภาพเขียนไปแสดงในงานศิลปะต่างๆนะฮะผู้คนที่เกี่ยวข้องกับภาพเขียนก็ต้องมีอันเป็นไปโดยไม่ทราบสาเหตุครับเมื่อสืบกลับไปก็พบว่าบุคคลที่วาดภาพนี้นะฮะมีภูมิหลังที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับโจเซฟิน่าจะจัดการกับเรื่องนี้ได้อย่างไรนะครับเราสามารถหารับชมหนังเรื่อง Velvet Buzzsaw นะครับได้ทาง Netflix เลยนะครับ Velvet Buzzsaw มีต้นทางของเรื่องที่น่าสนใจนะฮะเป็นเรื่องราวที่เล่าเกี่ยวกับแวดวงการซื้อขายงานศิลปะและก็เสียดสีมันอย่างรุนแรงเลยนะครับหนังทำให้เราเห็นว่างานศิลปะนั้นจะมีค่าก็ต่อเมื่อมีคนมาชมผลงานฮะอีกทั้งยังทำให้เห็นว่างานศิลปะจะมีค่าก็ต่อเมื่อมีนักวิจารณ์ดีๆมาเขียนคำวิจารณ์ให้ครับนักวิจารณ์สามารถทำให้ราคาของงานศิลปะหรือแม้แต่คุณค่าของงานศิลปะนั้นมันมีค่ามากขึ้นหรือลดลงก็ยังได้นะครับเพียงแค่มันอยู่ที่ปลายปากกาของเขานั่นเองครับอีกทั้งยังเป็นการตั้งคำถามว่าคุณค่าของงานศิลปะนั้นอยู่ที่ตัวของงานศิลปะเองหรืออยู่ที่คนวาดภาพงานศิลปะกันแน่อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับงานศิลปะคนวาดแรงบันดาลใจเรื่องราวของภาพซึ่งทั้งหมดนั้นมันก็เป็นการตั้งคำถามของหนังนะครับและก็เป็นการเสียดสีวงการศิลปะไปในตัวด้วยครับ โดยการที่หนังเรื่องนี้มีบทสนทนาที่ค่อนข้างหนาแน่นมากนะครับหากฟังหรืออ่านซับไตเติลไม่ทันก็อาจจะพลาดเรื่องราวหรือสารสำคัญที่หนังต้องการสื่อได้เลยนะฮะแต่ก็ยังมีข้อดีบางประการก็คือต่อให้เราไม่รู้จักไม่เข้าใจงานศิลปะเลยหรือไม่เข้าใจความหมายของคำศัพท์คำแสงอะไรที่เกี่ยวกับงานศิลปะนะฮะเราก็ยังสามารถดูหนังเรื่องนี้ได้อย่างมีอรรถรสด้วยเช่นกันครับ ตัวละครบางตัวนะฮะมันมีมากเกินไปครับบางตัวก็ไม่เข้าใจว่าจะมีประโยชน์อะไรกับหนังนะฮะและก็ไม่เข้าใจว่าผู้กำกับจะเอามาใส่ไว้ทำไมให้มันดูเยอะแยะนะครับทำให้เราคนดูสับสนเปลืองพื้นที่สมองในการจดจำตัวละครไปเฉยๆไปแบบเปล่าๆเลยนะครับส่วนในด้านการแสดงนั้นนะฮะนักแสดงทุกคนถือว่าเล่นดีครับได้มาตรฐานอย่างที่ควรจะเป็นนะฮะแต่ที่อยากจะชื่นชมก็คือเจคเจเรนฮาวผู้รับบทเป็นมอฟเป็นเกย์นักวิจารณ์งานศิลปะนะครับต้องยอมรับเลยว่าเขาเล่นบทเกย์ได้ดีมากๆและดีเสมอมาเลยนะครับหากใครยังจำบทเกย์ที่เขาเล่นได้ใน Brokeback Mountain นั่นแหละฮะที่ถือว่าเป็นบทที่ส่งให้เขา ดังตูมตามรวมถึงเป็นนักแสดงมากฝีมือมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ นอกจากนี้การแสดงสีหน้า อารมณ์แววตา ลักษณะของอาการกิริยาท่าทางต่างๆนะฮะ เขาสามารถตีบทแตกได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ส่วนตัวละครอีกตัวหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะฮะ ที่รับบทเป็นโจเซฟิน่าครับ เธอเล่นได้ดีนะฮะ ถ่ายทอดตัวอารมณ์ของตัวละครนี้ได้ดี มันดีจนขนาดที่ว่าเราดูแล้วก็หมั่นไส้ตัวละครตัวนี้มากๆเลยนะฮะ แม้เส้นเรื่องหลักจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภาพอาถรรพ์และการตามหาบุคคลผู้วาดภาพนะครับ แต่ก็ยังมีเรื่องอื่นสอดแทรกเข้ามาในเรื่องในหนังจำนวนมาก อย่างเช่น ช่วงการชิงไหวชิงพริบของบริษัทนายหน้าขายงานศิลปะ หรือการจัดแสดงงานศิลปะนะฮะ ก็เพื่อปั่นราคาภาพเขียนให้มีความสูงมากกว่าปกติ เรื่องความรักความใคร่ ความโลภ หรือเรื่องราวทางจิตนะครับ และอีกมากมายเลยฮะ สำหรับผมมองว่ามันมีประเด็นหลายอย่างมากจนเกินไปอยู่ในหนังเพียงหนึ่งเรื่อง มันพันกันจนวุ่นวาย ผนวกกับความยาวของเรื่องตั้งสองชั่วโมง จนแอบคิดว่า Velvet Buzzsaw มีต้นทางในการทำมาเพื่อสิ่งใดกันแน่ เป็นซีรีส์หรือเป็นภาพยนตร์ และแม้ว่าหน้าหนังจะดูเหมือนว่าเป็นหนังสยองขวัญ แต่พอดูแล้วความสยองขวัญนั้นมันมีน้อยมากนะครับ แทบจะไม่มีความน่ากลัว แต่สิ่งที่ดูแล้วมันทำให้เราเบื่อมากกว่าความสยองขวัญแย่ๆที่นำเสนอออกมาก็คือ การสรุปเรื่องที่ทำได้ไม่ดีมากพอครับ การเฉลยก็ไม่เป็นที่น่าพอใจมากนัก ดังนั้นสำหรับผมแล้วนะฮะ การเริ่มเรื่อง เรื่องราวระหว่างเรื่องน่าสนใจและน่าติดตามมากกว่าการสรุปเรื่องทั้งหมดอีกนะครับ เชิงสรุปเรื่องนั้นทำให้คะแนนเสียไปอย่างมากเลยครับ และสุดท้ายนี้ผมก็ไม่ได้บอกว่า Velvet Buzzsaw อาจจะถูกจริตกับใครก็ได้นะครับ คนที่ชอบเสพหนังที่มีเนื้อเรื่องมีน้ำมากกว่า ความน่ากลัวความสยองขวัญอาจจะเข้าทางบ้างนะฮะ แต่สำหรับผมคิดว่าถ้าหากใครเป็นแฟนภาพยนตร์แนวสยองขวัญ ก็อาจจะผิดหวังกับหนังเรื่องนี้ได้ไม่น้อยทีเดียวเลยนะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Velvet Buzzsaw ภาพสีเลือดเอาไว้ที่ หก เต็ม สิบ คะแนนครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังรีวิวของเรานะครับ และก่อนจะจากกันไปนะฮะ ก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจดีๆ ในการสร้างคลิปรีวิวครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ